ถ้าเห็นลูกบอลแสงแปลกประหลาดแบบนี้เนี่ยอย่าเข้าใกล้นะครับ วิดีโอแปลกๆ ที่มีน้องๆแท็กนิกไปเนี่ยหลายคนในคอมเมนต์บอกว่ามันคือ Centallas light หรือ Lightning Ball ซึ่งนี่จะขออธิบายคำว่า Lightning Ball นะครับ มันคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หาได้ยากมากๆ และก็ยังคงเป็นปริศนาในปัจจุบัน Lightning Ball นั้นคือลูกบอลพลังงานไฟฟ้าเรืองแสงที่ลอยได้เองในอากาศ มันจะมีขนาดประมาณ 1 ลูกเทนนิส แล้วก็ปรากฏเป็นสีขาว น้ำเงิน แดง ส้ม ลอยช้าๆ เหมือนกับว่ามันมีชีวิต แล้วก็มักจะหายไปเองด้วยการระเบิดเบาๆ หรือว่าจางหายไปในอากาศ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นในก่อนหรือหลังพายุฟ้าคะนอง ถึงแม้จะมีคนอ้างว่าเคยเห็นมันมาบ้าง เราก็สามารถถ่ายเอาไว้ได้ แต่ว่าในทางวิทยาศาสตร์ก็ยังคงไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร มีการสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากการกักเก็บพลังงานไฟฟ้าพลาสมา หรือว่าปฏิกิริยาทางเคมีของธาตุในดิน กับพลังงานธรรมชาติอย่างฟ้าแลบ หรือว่าคลื่นไมโครเวฟที่สะท้อนในวงแคบๆ จากบันทึกในประวัติศาสตร์เนี่ยจอร์จวิลเฮมริชแมนเป็นนักฟิสิกส์คนแรกที่ถูกลูกบอลไฟฟ้าที่เกิดจากการทดลองของเขาพุ่งชนเข้าที่ศีรษะ จนกระทั่งสู่ขิต ดังนั้นจึงอย่าเข้าใกล้นะครับถ้าคุณเจอ แต่ว่าไอ้แสงวิบวับในคลิปนี้เนี่ย100%ครับ มันคือ digital art ไม่ใช่แสงจริงแน่นอนครับ